โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปนะฮะปั๊มน้ำมันนะ เราจะทำให้ปั๊มน้ำมันมันทำงานนะ เอาปั๊มนี้ปั๊มใกล้ๆเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยปั๊มนี้แล้วกันนะ เป้าหมายเราทางด้านซ้ายนะ ไป
ผมใส่เก็บเลยนะพี่
ไปเราไปดีกว่า ลุย เราจะไปยึดบุกยึดปั๊มน้ำมันนะฮะ ดูซิว่ามันบุกยังไงนะฮะทำยังไงบ้าง สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหนึ่งเราต้องมีไม้ฮะเพื่อวาง foundation เนาะ ต้องจัดไม้ก่อน ผมยังไม่เตรียมไม้มาต้องมีไม้เพื่อวาง foundation
เนี่ยไม้
ไปพร้อมแล้ว เราจะไปบุกยึดปั๊มน้ำมัน หวังว่าจะไม่มีคนแบบยิงกันตรงนี้นะ เฮ้ย ฮัลโหล รบกวน scout พื้นที่หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่พี่
หวัง ปั๊มน้ำตรงนี้มีคนยึดยังไงดูดิ
อ่าครับ
ยังไม่มีใครยึดนะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีใครยึดนะ เราจะลองยึดปั๊มน้ำมันกันดูนะว่ายึดได้เปล่า
อ๋อหยิบปั๊มน้ำมัน
เอาละ ใช่ ยึดตรงนี้แหละ เนี่ยจะเป็นของเรานะ ก่อนอื่นเลยครับ กดตัว B คลิกขวา เลือกมาที่ outdoor facility เลือกมาที่จานดาวเทียม ซึ่งเราต้องเตรียมของไว้เนาะ มีอะไรบ้างมีบรอนซ์มี copper มี standard part มี electronic part มี acid อ่ะ เรากดไปปุ๊บ แล้วก็วางเครื่องดิ วางไว้ตรงเนี้ยใกล้ๆ เนี่ย วางไว้ปั๊บ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็วาง structure เป็นพื้นไม้ของเรา เป็นพื้นไม้โง่ เอาเหี้ยขาดหิน ไปเอาหินก่อน หิน ขาดหิน <laughs> ขอขุดหินแป๊บนึง คลิปนี้เป็นคลิปไกด์สอนแบบละเอียดเลยนะว่าทำยังไงบ้าง คือทำให้ดูเลยนะ โอเคป่ะ มีน้องขอมา donate มาให้เราด้วยก็ต้องทำนะฮะ ตามคำขอ เราก็วางพื้นของเราไปปุ๊บ แบบนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็วางไฟฟ้านะครับ ก็เป็น power facility เฮ้ย ฝากคุ้มกันหน่อย เฮ้ย ขาดเหล็กว่ะ เดี๋ยวต้อง up skill ก่อน ผมต้อง up skill แป๊บนึง ฝากคุ้มกันหน่อย เดี๋ยวพี่ตายไว้น้อง ตอนนี้คือเป็นจังหวะที่กูอ่อนแอมาก
เชิญเข้าทีมมาเดี๋ยวผมไปด้วยป่ะ
ไม่ต้องเข้าทีมก็ได้มาเลย
โอเคมา เรียบร้อย ต่อไปวางไฟฟ้า
พี่จอยมาเลย
ผมก็น่าจะวางนี่วางไฟฟ้าขั้นสูงด้วยเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหน เรียบร้อยต่อจากนั้นเราก็กดตัว X นะฮะ
เห็นสีเขียวของในแมปไหม
กดตัว X ต่อสายไฟไปที่เครื่องแบบนี้ฮะ
เข้าไป อยู่ตรงนั้น
เราต่อไฟเข้าเครื่องนะปุ๊บแบบนี้ กด X อ่ะเชี่ยกด X โดนนั่นเฉยเลย เอาใหม่ใหม่โอเค ตอนนี้เราก็ต่อไฟฟ้าเข้าเครื่องแล้วฮะ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นของของเรานะฮะ ตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมมันจะเริ่มทำงานนะ ตอนนี้เราก็เป็นเครื่องของเราแล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ
ใครไม่พอพี่
ทีนี้เราก็ต้องมาวางไฟเพิ่มเพื่อให้อัปเกรดไปถึงขั้นสุดท้ายเนาะ มันก็จะสามารถทำ Stardust Source ได้เนาะ มันก็จะมาผลิต Stardust Source ให้ทุกๆกี่ชั่วโมงวะ 34.5 ต่อชั่วโมงเนาะ Stardust Source น้ำมันได้ 3.3 ต่อชั่วโมงเนาะ มันก็ปั๊มขึ้นมา นี่ฮะ นี่คือวิธีการยึดง่ายๆ
เข้า
ว่ายึดยังไง แต่แนะนำว่าอย่าทำดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนอื่นมา มันก็ทุบพังอยู่แล้วฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้
แคน มันรู้แคนเจ้าของที่อ่ะมันรู้
ใช่ เจ้าของที่หรือคนอื่นเขามาเห็นเนี่ยเขาก็จะมาทุบ เพราะว่ามันจะขึ้นสัญลักษณ์ไว้ว่าใครยึดตรงนี้ไว้ มันก็จะมาทุบนะฮะ มันก็จะบุกมาตี
ถ้ามันก็มาขโมยอ่ะ
ซึ่งมันก็จะเสียของของเรา เพราะงั้นผมก็จะลบทิ้งฮะ ลบทิ้ง เสียดายของ เอ้ย ทุบไม่ได้อะผมลบไม่ได้ ทุบทิ้งไม่ได้อะ ทุบทิ้งได้ป่ะ ทุบได้ป่ะ ทุบไม่ได้ว่ะ เสียแล้วเสียเลยว่ะ สวยแล้ว ทุบไม่ได้ว่ะน้อง
พูดไม่ได้
ทุบไม่ได้วะคือวางแล้ววางเลยอ่ะ เออ โอเค เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะอ๋อแล้วก็เมื่อกี้เนี้ยเราสามารถต่อพลังงานมาใส่เยอะๆได้เพื่ออัปเกรดให้มันแบบว่า อัปเกรดเพื่อให้มันแบบว่าขุด Stardust Source ได้เยอะขึ้น
แล้วพี่ผมยกเลิกแล้ว
น้ำมันได้เยอะขึ้นฮะ
ยกเลิกแล้ว
โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกแล้วกันครับ เดี๋ยวทำมาให้เรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยน้องที่อุตส่าห์ donate มาให้ครับขอบคุณครับ